คือแสบเอาน้องขึ้นมาแกงอ่ะทุกคนน้องคนนี้บุ๋มไม่รู้จักชื่อเขาต้องขอโทษจริงๆทุกคนน้องคนนี้น้องอยู่ในแก๊งซอยตัน ทำงานร่วมกับน้องแก๊งซอยตันน่ะแต่บุ๋มไม่รู้จักเขาด้วยเราไม่ได้ติดตามเนาะแล้วเรารู้จักแต่ออฟโจ แล้วก็ ไส้น้อยน้องมาร์คคมสันเนาะ แต่น้องคนนี้เราไม่รู้เพราะว่าเขามาทำงานกับ น้องซอยตันนั่นแหละสองแสบก็เอาเขาขึ้นมาแกล้งค่ะทุกคนแสบน่ารัก มันก็เหมือนแบบให้น้องมีรายได้ด้วยอะเนาะ ให้น้องมีรายได้ด้วยเอาน้องขึ้นมาเล่นเอาน้องขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแต่บุ๋มไม่รู้บุ๋มมีความรู้สึกว่าเขาอะ ระแวง เน็ก บุ๋มว่าเขาระแวง กลัวแบบเน็กพูดอะไรอย่างเงี้ยคือแบบอยู่ไม่เป็นสุขอะทุกคนสังเกตดูสองคนนี้สิอยู่ไม่เป็นสุขเหมือนแบบเวลาเน็กจะพูดอะไรจะพูดดักคอไว้ก่อนพูดนู่นพูดนี่พูดอะไรก่อนก็ได้อะ กลัวเน็กจะพูดอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าประมาณนั้นแทบไม่กล้าแหย่อะไรเลยอะไม่กล้าแหย่เน็กอะไรเลย คือแบบกูหาเรื่องเล่นอย่างเดียวอะไรประมาณนั้นนะความรู้สึกของตัวเอง
เอามาไปเอามาเลยเอามาเลย นี่ทุกคนจะได้พบกับ กบแท็กซี่ตัวจริงๆเป็นๆเขาจะมาร้องเพลงให้ทุกคนได้ฟังในวันนี้ เสียงเขาเป็นเอกลักษณ์ร้องที่ไหนก็มีความสุขร้องที่ไหนก็เสียงเพราะ แม่งเอ้ย
นกมึงผิดสคริปต์เพื่อน
แม่ง
เออมึงเงินชื่อผิด
พูดอะไร
<laughs> มึงยังอีทวงไฟสิ
นี่จะคือหลายคนเลย
เฮ้ย
เฮ้ย คนนี้อีทวงไฟใช่ไหม
อ่ะอันนี้มันนี่มายืนนี่
ฮะ ครับ
โอ้ยหนอหนอเกินยากแต่นอ
เดี๋ยว ปกป้องพี่อีทก่อนหูมันไม่ได้ยิน
เกินยากแต่นอเกินยากแต่นอ
อันนั้นพี่อีทวงไฟ
คือจิแปะดีเนาะ
เฮ็ดเราไปเด้อ
อ้าวเมื่อกี้อินวงไปครับมีคนอื่นอีกแล้วครับ
มีครับอีกหนึ่งคนตัวเต็งเลยครับมา
ยาว่ะ
เฮ้ย ถ้าเห็นคนนี้เนี่ย คุณจะนึกถึงอะไรสักอย่างได้เลยครับเอามายืนสิ
ขี่ข้าง
คิดอีกนิดคิดอีกนิดครับ
อะไรนะครับ ให้เกิดเห็นคนนี้ผมจะต้องนึกถึงอะไรสักอย่างใช่ไหมครับ
อะไรสักอย่างครับ
เห็บหมา
เอา
ถ้าสำหรับกูนะถ้าใส่หมวกอย่างนี้จริงๆแล้วกูนึกว่าผมแกสั้นนะสวัสดีครับหลวงพ่อ
อีก คล้ายๆแล้วคล้ายๆหลวงพ่อแล้ว
ผมรู้แล้วจริงๆผมรู้
จริงๆรู้
เพลงเพิ่งดังเพลงกำลังดัง
เพลงเพิ่งดังด้วย
เฮ้ย เพลงอะไรวะ
แล้วแต่เว้นแต่กรรมคู่สีหนุ่ม
อีกนิดนึงครับ
ฮะ
อาจจะมองภาพไม่เห็น
ใครก็
มันจะเป็นภาพจำของมันตลอดไป
ไม่เป็นไรมันคือจุดขาย
มันคือจุดขายใช่ไหม
มึงมาอยู่นี่
มายืนตรงกลางนี่
วันนี้
อ่ะ
ต้องปั่นเอาเด้น้องหันหน้าไปพูด อ่ะแทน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 
สงสารมันวะ สงสารมันวะ
ว่าต้องเปิดดอก
เออเอา
เออ ฮะ
เราเล่นห้องนี้ พี่ฝ่ายต้องซอยผม
แล้วทำไมกูต้องช่วยมึงด้วยเนี่ย
ให้มันเข้าไปจ้ะเดี๋ยวตูดมัน
เอาโอเค
เดี๋ยวตูดมัน โอ้ยโอ้ย หันหน้ามานี่ดูหันหน้ามานี่ดู
ไอ้น้องมานี่นี่
เอามาไหนๆก็ขายแล้วล่ะไหนๆขายแล้ว
มา ไหนๆก็
โอ้ <laughs> ห่วย กูบ่กล้าแซวเด้อ
โอ้
ครับ
กูกับว่ากล้าแซวกัน
เออ
กูยัง28 ปีอยู่มึงเห็นบ่เนี่ยกูเอาหัวลงไว้อยู่นี่
เออ
กูบ่กล้าเอาขึ้นแล้วมันขึ้นคักแล้วของกู
แม่นบ่
เอา
ปิดไว้ดีๆนะน้อง ปิดไว้ดีๆนะ
เอ้ยพอแล้วพอแล้วอย่าแกล้งน้อง
เออ
เออให้น้องเข้าไปเถอะ
ไปไปเออไปไปเข้าไปเข้าไปเข้าไป
เอ
ไปไป
อ
เขาเลยเขาเลยเขาเลยไป
ร้องเพลงให้น้อง สักนิดนึงแล้วกัน
ห้องไหน ให้มันห้องเองเลยให้มันห้องหลายยางเข้าไปเลยแล้วแต่เวรแต่กรรม
ขึ้นที่แล้วเนาะ
สร้างไหม เอามาดิไม่ขึ้น
เอา แล้วแต่เวรแต่กรรมเดี๋ยวให้มันห้องเข้าไปเลยให้มันห้องเข้าไปเลย
เอาไป
อ่า
เออ
ให้ผมลองเอง
เออมึงห้องเองเลย
ผมขึ้นเล่นมาเลยผมขึ้นเล่นมาเลย
ขึ้นเลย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 เอาแล้วแต่เวรแต่กรรมไปไหมเนาะ
เอาเพลง
แล้วแต่เวรแต่กรรมเลยเอา
เอา
คุณสร้างจังอายก็มีหัวใจ
เดี๋ยว
ไอ้นะ
การที่ entertain ปั๊บมึงห้องว่ามึงยืนตรงสี่เขาสมมติเขาจะให้ทิปมึงจะได้ทิปต้องเขาบ่มึงยางปั๊บมึงมาหนียังสี่เลยนี่
อ่า
ยังสี่เลยมึงไหวทาเลยมึงยางอ้อมเอามึงถ้าเบิ้งเอาขันมึงห้องขนาดนี้มึงยางขนาดนี้บ่ให้ทิปกันทีกูจะสิบางไหนเอา ไป
คุณสร้างจังอายก็มีหัวใจไอ้น้ำตาไหล ยามถือเจ้าถิ่มลงคอ คุณสร้างบ่เคยนอกใจ วันทองแล้วคุณแผนของน้องเฮ็ดได้คืออายอยู่บ่
เอาขอเสียงปรบมือให้อ้วนนะครับไปเข้าไปเข้าไปน้องไป เอาไปเข้าไปเข้าไป ไปไปไปเออฮะ เอามาฟังเอาละฟังนี้ไป เออ
โอ้
เบิร์ด ไปเลยไปน้องเข้าไปเข้าไปเข้าไป
ตายแล้ว คุณ
เอาพูด
สา